สวัสดีครับผมชอป๊อก channel ครับวันนี้ผมจะพาท่านเข้าชม รถไฟวิ่งผ่านซุ้มเครื่องกั้นนะครับวันนี้พามาที่ซุ้มเครื่องกั้นของสถานีศรีสะเกษครับ ซุ้มนี้พนักงานเรียกกันว่าซุ้ม โรงแรม สาเหตุที่ตั้งชื่อซุ้มโรงแรมเพราะว่า ซุ้มอยู่ใกล้กับโรงแรมด้านหลังของซุ้มครับครับพบกับสองขบวนแรกที่ถ่ายเมื่อเช้านี้ครับขบวนที่ยี่สิบสามและขบวนเจ็ดสิบสอง เมื่อเช้าครับเชิญครับ ครับขบวนที่จะมานะครับเครื่องกั้นลงเป็นขบวน รถด่วนดีเซลรางนะครับ ขบวนที่เจ็ดสิบสอง อุบลกรุงเทพครับ ครับมาดูกันครับซุ้มเครื่องกั้นถนนหรือซุ้มโรงแรมนะครับซึ่งมีไม้ดอกไม้ประดับนะครับสวยงามสะอาด ไม่แพ้ซุ้มอื่นๆนะครับ ครับต่อจากนั้นดูความสวยงามของขบวนรถไฟวิ่งผ่านซุ้มเครื่องกั้นครับ อีกสามขบวนครับ ครับเชิญชมครับ ครับวันนี้ มาดูขบวนรถไฟวิ่งผ่านเครื่องกั้น เครื่องกั้นของศรีสะเกษนะครับอีกจุดหนึ่งสวยงามครับ ที่ด้านหลังที่เห็นคือโรงแรมนะครับ ที่จุดจากนี้ก็ ซุ้มเครื่องกั้นห่างจากสถานี ไปด้านนู้นนะประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงสถานีศรีสะเกษครับ ครับตัว ซุ้มเครื่องกั้นก็สวยงามครับทาสีเหลือง ทาสีเลือดหมู นะครับ มีกระถางต้นไม้ ชวนชม แล้วก็ ไม้ประดับ สวยงามครับ นี่คือด้านข้างๆด้านหน้า ด้านข้างของ ซุ้มนะครับ มีป้ายกำหนดเวลาเดินรถนะครับ จากศรีสะเกษไปอุบลและจาก ศรีสะเกษไปกรุงเทพครับ และสำหรับคนที่ผ่านไปมาได้ สอบถามเวลานะครับมาดูเวลาว่ามีขบวนอะไรบ้างไปกรุงเทพ ไปอุบลนะครับมีครบเลย รถโดยสารทุกขบวนถ้าจอดที่ศรีสะเกษหมดนะครับ ดูสะอาดดีครับ ดูด้านหลัง ครับมาดูกันขบวนต่อไปเป็นขบวนรถดีเซลรางนะครับจากลำชีไปทางอุบลราชธานีครับกำลังจะ ผ่านซุ้มเครื่องกั้นครับ ครับขบวนสี่สองแปด กำลังออกจากศรีสะเกษมาแล้วครับ ครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหก ออกจากสถานีศรีสะเกษมาแล้วครับ รถช่วงเช้ากำลังเยอะครับ ชั่วโมงเร่งด่วน ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปผมช.ป๊อก channel ขอบคุณครับ